คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่สุดขอบป่าหรือไม่ วัดที่ถูกทิ้งร้างนานนับศตวรรษ จนต้นไม้เลื้อยพันแทบกลืนกินทุกสิ่ง เรื่องเล่าที่ว่ากันว่า ใต้โบสถ์เก่าผุพังนั้นยังมีห้องใต้ดินซ่อนอยู่ ห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมานานแสนนาน ผมเคยไปที่นั่น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่กัดกินใจ ผมกับเพื่อนปีนป่ายเข้าไปในวัดร้างสำรวจทุกซอกทุกมุม กระทั่งพบร่องรอยของทางลงสู่เบื้องล่าง ถูกซ่อนไว้ใต้แผ่นหินที่ผุพัง เมื่อลงไปถึงกลิ่นอับชื้นของดินและความตายก็โถมเข้าใส่ สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาคือผนังที่เต็มไปด้วยภาพวาดเลือนลาง ภาพของพิธีกรรมแปลกประหลาด รูปเคารพที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และใบหน้าของผู้คน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ยิ่งมองลึกเข้าไปในภาพเหล่านั้น ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ราวกับว่าภาพกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง บอกถึงความลับที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นดินแห่งนี้ ความลับที่น่าสะพรึงกลัว เพื่อนผมเริ่มมีอาการแปลกๆ กระวนกระวาย ร้องครวญครางเหมือนเจ็บปวด ผมจึงตัดสินใจพาเขากลับขึ้นมา แต่สิ่งที่ผมเห็นก่อนจากมานั้น คือรอยยิ้มที่มุมปากของรูปเคารพในภาพ รอยยิ้มที่เย็นเยียบจนจับขั้วหัวใจ คืนนั้นเพื่อนผมเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ทิ้งไว้เพียงกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่มีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นเทาว่า พวกมันกำลังจะกลับมา คุณคิดว่ามันหมายถึงอะไรกัน และรอยยิ้มนั้นมันกำลังบอกอะไรเรา เรื่องราวของวัดเก่าแห่งนี้ยังไม่จบลงง่ายๆแน่นอน รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าคุณกล้าพอ